พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์ พระทรงเป็นนักปฏิบัติสืบค้นหา พระทรงเป็นนักคิดพิจารณา พระทรงเป็นนักพัฒนาคู่ฟ้าไทย พระทรงธรรมน้อมนำธรรมชาติ พระเปรื่องปราดชัดแจ้งแถลงไข พระทรงสร้างทางถูกให้ลูกไทย พระมหากษัตริย์ไทยครองใจไทยทุกดวง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เทศบาลนครหาดใหญ่ และพระสงฆ์นิกรชาวหาดใหญ่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ดิฉันนันทพัฒน์คงหิน พบกันในรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่ นำเสนอกิจกรรมและภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ในรอบวันนะคะ ถ้าพูดถึงปัญหาในเรื่องของสุนัขจรจัดในพื้นที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีวิธีรับมือแล้วก็จัดระเบียบในเรื่องของสุนัขจรจัดค่ะ โดยการเปิดศูนย์ฟื้นฟูและก็ดูแลสุนัขจรจัดบ้านพักพิงหมาเหงาขึ้นนั่นเองค่ะ ศูนย์ฟื้นฟูและดูแลสุนัขจรจัดบ้านพักพิงหมาเหงา งานสัตวแพทย์เทศบาลนครหาดใหญ่ เป็นสถานที่พักพิงของสุนัขจรจัดที่กระจายอยู่นอกบ้านเรือนประชาชน และแพร่พันธุ์อย่างควบคุมไม่ได้ ภายในพื้นที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว และอาจก่อเหตุรำคาญให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ และที่สำคัญคือหากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกวิธี อาจเกิดโรคพิษสุนัขบ้าติดต่อมาสู่คนได้ เทศบาลนครหาดใหญ่ โดยนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ได้ตระหนักถึงความสำคัญในปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดให้มีศูนย์ฟื้นฟูและดูแลสุนัขจรจัดบ้านพักพิงหมาเหงา ซึ่งดำเนินงานเกี่ยวกับสุนัขจรจัด เพื่อเป็นการจัดระเบียบสุนัขจรจัด ลดจำนวนสุนัขจรจัดในพื้นที่เขตเทศบาล อีกทั้งยังฟื้นฟูและดูแลในเรื่องของสุขภาพ อาหาร ที่อยู่อาศัย ฉีดวัคซีน และถ่ายพยาธิ รวมถึงกลุ่มสุนัขพิการ เจ็บป่วย ซึ่งจะทำการดูแลรักษา อีกทั้งยังมีการเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้สนใจ สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ และยังสามารถรับสุนัขภายในศูนย์ฟื้นฟู เพื่อนำไปอุปการะเลี้ยงดูได้อีกด้วย ทั้งนี้ในการจัดระเบียบสุนัขจรจัด เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวให้กับเมืองหาดใหญ่ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว และหากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกวิธี อาจเกิดปัญหาสุนัขจรจัดก่อเหตุรำคาญ ให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว อีกทั้งยังเป็นการคุมกำเนิดและลดอัตราการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าอีกทางหนึ่ง และสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาในพื้นที่เมืองหาดใหญ่ ในการป้องกันไม่ให้ถูกสุนัขจรจัดกัด ที่อาจนำมาซึ่งโรคพิษสุนัขบ้าได้
ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดบ้านพักพิงหมาเหงานะครับ เมื่อก่อนตรงนี้มันจะมีชื่อว่าโรงฆ่าสัตว์นะครับ แล้วก็เราได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นศูนย์พักพิงบ้านหมาเหงาเพื่อจัดเก็บสุนัขที่มีสร้างปัญหาในหาดใหญ่นะครับ มาไว้ที่นี่ ตอนนี้สุนัขในที่พักพิงเราเนี่ย เยอะนะครับ <coughs> ประมาณ 70 ตัวทั้ง หมาตัวผู้และตัวเมีย รวมทั้งตัวเล็กๆ ที่ว่าติดท้องมานะฮะ ทางเทศบาลนครหาดใหญ่เรานะครับ มีนโยบายว่าต้อง เก็บ มาเลี้ยงไว้โดยที่ว่าแต่ว่าเราหางบประมาณที่ว่าจะมาเลี้ยงในงบประมาณของเทศบาลงบประมาณหลวงไม่มี คือเราจะขอรับบริจาคจากคนทั่วไป ตอนนี้เราได้มีผู้ที่มาบริจาคให้เราเนี่ย เยอะนะครับ บางทีเขาลงไปทางหน้าเฟซหน้าโซเชียล เยอะนะครับเขาเลยมาบริจาคให้เราเนี่ยตอนนี้เราก็มีผู้บริจาคให้เราพอได้ แต่ว่าปริมาณสุนัขในหาดใหญ่ยังมีเยอะนะครับ เราก็มีผมและคณะในทีมงานก็ยังต้องไปจับมันทุกวันนะฮะ วันหนึ่ง 5-6 ตัวหรือ10 ตัวบางทีนะฮะถ้าเยอะๆเลยว่าถ้าว่าผู้ใดนะฮะที่ประสงค์จะบริจาคนะครับ ให้ติดต่อไปทาง งานสัตวแพทย์เทศบาลนครหาดใหญ่ หรือว่าจะเข้ามาบริจาคที่ศูนย์พักพิงนี้ได้นะฮะจะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ ในส่วนว่าถ้าว่าผู้ใดนะฮะต้องการสุนัขไปเลี้ยงนะฮะมันจะมีลูกสุนัขน่ารักน่ารักไว้อยู่นะฮะที่จะ รับเลี้ยงนะฮะ ก็มีนะฮะใครจะมารับเลี้ยงแล้วก็ยินดีนะฮะ ท่านที่ต้องการจะ มารับสุนัขนะครับ มารับเลี้ยงสุนัขนะครับ ขอให้ติดต่อไปทางงานสัตวแพทย์นะครับ 074 200 134 หรือเบอร์ตรงผมก็ได้นะฮะ 081 599 6924 นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมสามารถบริจาคอาหารและก็วัคซีนให้กับสุนัขจรจัดได้นะคะ ที่งานสัตวแพทย์เทศบาลนครหาดใหญ่นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับห้องสมุดมีชีวิตนะคะ หรือว่าอุทยานการเรียนรู้นครหาดใหญ่ TK Park นั่นเองค่ะ อุทยานการเรียนรู้นครหาดใหญ่ TK Park แหล่งเรียนรู้รูปแบบใหม่ เกิดจากแนวคิดและนโยบายของเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ดร.ไพรพัฒโน ที่เล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมการพัฒนาด้านการศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ เพื่อสร้างศักยภาพในการเรียนรู้ และพร้อมที่จะก้าวสู่ประชาคมอาเซียน จึงมุ่งมั่นจะพัฒนาหาดใหญ่ ให้เป็นนครแห่งการเรียนรู้ โดยเสริมสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆของเมือง อีกทั้งเทศบาลนครหาดใหญ่ เล็งเห็นว่าห้องสมุดเป็นแหล่งความรู้ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อชุมชน ในการนำเสนอเรื่องราว องค์ความรู้ วิทยาการต่างๆ ตลอดถึงการชี้แนะ และปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีแก่ประชาชนทุกเพศทุกวัย แสวงหาแนวทางที่ดีที่สุดในการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ โดยเข้าร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ กับสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ TK Park ในปีพ.ศ.
2553 เพื่อสร้างสรรค์แนวทางแหล่งเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่เรียกว่า ห้องสมุดมีชีวิต นับแต่นั้นมาการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเทศบาลนครหาดใหญ่ที่มีอยู่เดิมก็เกิดขึ้น พื้นที่ของห้องสมุดประชาชนเทศบาลนครหาดใหญ่ ได้รับการปรับปรุงตกแต่งให้สวยงามทันสมัยยิ่งขึ้น ประกอบกับการพัฒนาคลังความรู้ การสร้างสรรค์กิจกรรมเรียนรู้อันหลากหลาย เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ให้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไป ต่อมาทางเทศบาลนครหาดใหญ่ ได้ขยายแนวคิดนี้ สู่โครงการอุทยานการเรียนรู้นครหาดใหญ่ โดยการเพิ่มจำนวนพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในเขตเทศบาล ปัจจุบันเทศบาลนครหาดใหญ่ ได้สร้างแหล่งเรียนรู้ภายใต้แนวคิด ห้องสมุดมีชีวิตขึ้นในเขตเทศบาลจำนวน 3 แห่ง ได้แก่ ห้องสมุดประชาชนเทศบาลนครหาดใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณถนนเพชรเกษม ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เปิดให้ใช้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา และในวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ปิดบริการในวันหยุดนักขัตฤกษ์ อุทยานการเรียนรู้นครหาดใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณถนนมนตรี 2 ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เปิดให้ใช้บริการในวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ปิดบริการวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ และศูนย์การเรียนรู้ ICT Learning Center ตั้งอยู่บริเวณถนนผดุงภักดี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ปิดบริการในวันเสาร์และวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เทศบาลนครหาดใหญ่ขอเชิญชวนประชาชนชาวหาดใหญ่ สามารถไปใช้บริการศูนย์การเรียนรู้ทั้ง 3 แห่งได้ ในวันและเวลาดังกล่าว
ซึ่งในขณะนี้ที่นั่งอยู่ณที่นี้ก็คือห้องสมุดประชาชนเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งที่ให้บริการในเรื่องของสื่อหนังสือและวัสดุต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้นะคะ ในส่วนของ ห้องสมุดประชาชนนี้นะคะ เราก็เทศบาลนครใหญ่ก็ได้ บันทึก ข้อตกลงความร่วมมือกับสำนักงาน อุทยานการเรียนรู้ TK Park นะคะ ตั้งแต่ปี 2553 นะคะ ซึ่งเราก็ขยายความร่วมมือนี้มาเป็นครั้งที่ 2 และก็จะขยายร่วมความร่วมมือต่อไปอีกเป็นครั้งที่ 3 นะคะ ในการทำความร่วมมือกับ TK Park นี้เนื่องจากว่าท่านนายกไพรพัฒโนนะคะ ท่านเล็งเห็นว่า ในเทศบาลนครหาดใหญ่นี้ยังขาดแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจในเรื่องของการศึกษาให้ความรู้ให้กับเด็กเยาวชนประชาชนนะคะ ก็เลย มีความคิดว่าถ้าหากว่าเราได้ นำแนวคิดในเรื่องของห้องสมุดมีชีวิตของ TK Park นะคะมาใช้เกิดประโยชน์กับเด็กในท้องถิ่นนะคะมันก็จะให้ประโยชน์มหาศาลในเรื่องของการเรียนรู้ในแง่มุมต่างๆนะคะ
ค่ะก็ถือว่าทางเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมการศึกษา และก็การพัฒนาความรู้ของน้องๆเยาวชน และก็ประชาชนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมในรอบวันนี้ของรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ใหม่ค่ะ ทางหาเคเบิลทีวีและเคเบิล 93 ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะดิฉันนันทพัฒน์คงหินต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ